VanEck ปล่อยโฆษณา ETF สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ปี 2024 นะครับ หรือว่า 2567 ครับ โอ้โห เวลาผ่านไปไวมากนะครับ ยังไงก็ขออวยพรทุกคนครับในวันปีใหม่นะฮะ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขสมปรารถนาในทุกสิ่งทุกประการนะครับ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะครับ ลาภยศสรรเสริญทุกอย่างนะฮะ แต่ที่สำคัญครับ ไม่ว่าปีนี้จะ เกิดอะไรขึ้นบ้างก็ตาม ขอให้เราทุกคนนะฮะ เพราะเราทุกคนมีสตินะครับ แล้วก็รู้จักความพอดี แล้วก็ปล่อยวางให้เป็นนะครับ เราอาจจะมีความฝันคาดหวังอะไรบางสิ่งไว้ ได้หรือไม่ได้นะครับ เราก็อย่าไปคาดหวังอะไรกับมันมากนะทำให้เต็มที่ก็พอนะฮะ ไม่ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหน ก็ขอให้มีความสุขกับระหว่างทางนั้นนะครับ แล้วก็ขอให้เรามีความสุขกับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะครับ ที่พูดแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าอยากให้ปีนี้เป็นปีที่ดีแล้วก็มีความสุขของทุกคนนะครับ จะได้ไม่เครียดกันนะครับผม แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะฮะที่ติดตาม BitcoinCrazy นะฮะกันมาอย่างต่อเนื่องรวมถึงช่องนี้ด้วยนะฮะ THAITOWN channel นะครับผม ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนชื่อมากี่ครั้งนะฮะ เปลี่ยนชื่อรายการด้วย คุณก็ยังคงอยู่กับเรานะอยู่กับข่าวสารเทคโนโลยี cryptocurrency อยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นนานๆนะครับผม แล้วก็วันนี้ผมถือเอาฤกษ์นะฮะวันที่ 1 มกราคมเนี่ยเป็นวันเริ่มต้นเข้าสู่ปีที่ 3 เลยแล้วครับของ BitcoinCrazy ครับ จริงๆ BitcoinCrazy เนี่ยเราเพิ่งเปลี่ยนชื่อมาไม่นาน แต่ว่า ดั้งเดิมมันคือ Cryptotalk ซึ่งมันก็คือเรื่องเดียวกันเพียงแต่ตอนนี้เนี่ยเรามาโฟกัสในเรื่องของ Bitcoin อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ก็เข้าสู่ปีที่ 3 แล้วนะครับ 3 ปี ปีนี้ปีที่ 3 แล้วผ่านมา 2 ปีเต็มแล้วนะฮะไวมากเลยนะครับ เวลาผ่านไปไวนะครับ มาเรามาเริ่มต้นปีกันด้วยข่าวดีๆ เรื่องของ Bitcoin ETF กันดีกว่านะครับ VanEck ครับปล่อยโฆษณา Bitcoin ครับเตรียมพร้อมสำหรับการอนุมัติ Bitcoin ETF ที่กำลังใกล้เข้ามานะครับ ใกล้แล้วนะฮะอีกไม่กี่วันเองนะครับ บริษัท VanEck ครับซึ่งเป็นบริษัทจัดการสินทรัพย์ได้ปล่อยโฆษณา Bitcoin ครับซึ่งดึงดูดความสนใจจากนักลงทุนแล้วก็แฟนคลับ Bitcoin เป็นจำนวนมากนะครับ การปล่อยโฆษณาดังกล่าวครับเกิดขึ้นท่ามกลางความคาดหวังที่เพิ่มขึ้นของ Bitcoin ETF ครับว่าจะได้รับการอนุมัติจาก SEC หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และก็ตลาดหลักทรัพย์นะครับของอเมริกานะครับโดยโฆษณานี้เนี่ยถ่ายที่บาร์ PubKey ครับซึ่งเป็น Bitcoin Bar ครับในเมืองนิวยอร์กครับแล้วก็บริษัท VanEck เนี่ยก็กล่าวว่า Bitcoiner ทุกคนในนิวยอร์กต้องเคยไปที่ PubKey นะครับอยากไปจังเลยนะฮะ เมืองไทยมีหรือเปล่าผมอยู่ออสเตรเลีย ก็ไม่เคยเห็นนะฮะไม่เคยเห็นมีเหมือนกันแต่ว่าก็มีตู้ขาย Bitcoin นะครับ การเคลื่อนไหวของบริษัท VanEck ครับในครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนจะมั่นใจว่า Bitcoin ETF ครับจะได้รับการอนุมัติโดยนักวิเคราะห์ในตลาดคริปโต กล่าวว่าโฆษณานี้นะไม่เพียงแต่ดึงดูดความสนใจจากนักลงทุนแต่ยังเพิ่มความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ทางการเงินเกี่ยวข้องที่เกี่ยวข้องกับ Bitcoin นะครับ โฆษณาของ VanEck ครับสื่อถึงความพยายามของบริษัทครับที่ต้องการให้ Bitcoin ETF เนี่ยได้รับการอนุมัติแล้วก็ส่งสัญญาณให้เห็นถึงความพร้อมครับของกองทุน Bitcoin ETF ด้วย SEC ครับกำลังถูกกดดันให้อนุมัติกองทุน Bitcoin ETF ครับซึ่งจะช่วยเปิดทางให้กับนักลงทุนสถาบันและก็นักลงทุนรายย่อยครับที่อาจจะอยู่ในตลาดหุ้นนะฮะได้เข้าถึง Bitcoin ได้ง่ายขึ้นครับผ่านช่องทางการลงทุนของระบบการเงินแบบดั้งเดิมนะครับก็คือตลาดหลักทรัพย์นั่นเองนะซึ่งคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับในขณะที่แฟนๆ Bitcoin ต่างก็รอคอยการตัดสินใจของSEC นะฮะ การตัดสินใจปล่อยโฆษณาของ VanEck เองก็ทำให้มีการพูดคุยเกี่ยวกับการเพิ่ม Bitcoin เข้ามาในระบบการเงินหลักมากขึ้นด้วยนะฮะโดยโฆษณานี้เนี่ยมีจุดมุ่งหมายเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงแฟนๆ Bitcoin ครับแล้วก็นักลงทุนนะฮะที่เน้นถึงความสามารถของ Bitcoin ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเงินของโลกนี้ไปเลยอย่างสิ้นเชิงนะครับ ก็มันเป็นความหวังนะฮะของทุกคนเลยนะที่มีต่อ SEC ฮะอยากให้อนุมัติ Bitcoin ETF นะครับวันที่ 10 มกราคมที่เขาระบุเอาไว้กำหนดเอาไว้แล้วนะครับอีกไม่กี่วันเท่านั้น 9 วันเท่านั้นครับเราจะรู้แล้วครับว่า Bitcoin ETF จะได้รับการอนุมัติหรือเปล่าหรือจะเลื่อนไปอีกนะครับแต่เชื่อว่าไม่น่ามีการปฏิเสธนะ ก็หวังเช่นนั้นเพราะตอนนี้หลายๆกองทุนก็พร้อมแล้วนะฮะหลายๆบริษัทพร้อมแล้วนะครับ ก็ ถ้า SEC ไฟเขียวผมว่าราคามันน่าจะพุ่งเลยฉะนั้น 9 วันจากนี้คิดให้ดีครับคุณมี Bitcoin ในมือหรือยังนะคุณมีหรือยังแล้วตอนซื้อเนี่ยซื้อที่เท่าไหร่ หลังจากซื้อแล้วถ้าหลังวันที่ 10 ไป Spot ETF มันผ่าน จะเกิดอะไรขึ้นราคาจะพุ่งไปเท่าไหร่โห คิดไม่ออกเลยจริงๆคาดไม่ถึงนะครับไม่รู้ มันจะพุ่งแค่ไหนยังไงก็เตรียมตัวไว้ก่อนก็ดีนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับเรื่องของ ETF ก็แล้วกันนะขอให้ได้รับข่าวดีไปด้วยกันนะครับผมก็ฝากติดตาม BitcoinCrazy ด้วยนะครับ ทุกวันเลยนะ 8 โมงเช้านะฮะกับรายการที่เราจะบ้ากันที่สุดครับเจาะลึกให้สุดเลยในเรื่องของ Bitcoin นะครับทางช่องนี้ครับ THAITOWN channel ครับคอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกครับเพราะว่าทุกที่มีคนไทยนะครับก็ติดตามกันได้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Support กันด้วยนะครับผมแล้วก็ยังสามารถเติมกำลังใจให้ผมในการเติมเงินมาที่ True Money Wallet ที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับ และคุณยังสามารถสมัครเป็นสมาชิกของช่องนี้ได้ครับง่ายๆเลยกดปุ่มจอยครับจอยใต้คลิปนี้นะครับมันก็จะมีให้เลือกเลยครับว่าคุณจะเปย์รายเดือนแบบไหนเท่าไหร่นะฮะเลือกได้ตามความใจดีของคุณเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ